ด้วย
มันจะบวมอ่ะ
จัดด้วย
บวม
ไอ้
จัดด้วย
ของชอบเตะ
หัวใจ
ของยอด
เออเขายกขึ้นกำบ่อน้ำมันจะท่วมนั่นแน่ยกขึ้นกำบ่อ
จะบวมนะเนี่ย
ของกระเดืองเนี่ยน้ำมันจะท่วมเนี่ยยกเอาอย่างมาห้องบ่
เดี๋ยวไม่มันพื้นนะเออลุยมันจะบวมอ่ะ
เจ้ามาของว่าเจ้ามันเจ้ามันจบ
ฮะ
เจ้าของว่าเจ้ามัน
เอาแป้งมาเป็นยังปะ
เออยกน้อยเดียวแล้วเอาอย่างห้องไว้อ่ะมันพ้นน้ำอ่ะ
โอ้
ไอ้ป้าควาย
ทำไมของมาตากนี่
ไฟมันมีแล้วปลั๊กไฟไปไหนอ่ะ
ผู้นอนรอดไหนอันนี้นะ
นู่นมีไฟละ
เอามันยังก็ได้มาห้องมันอ่ะเอายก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 ลอยกันเอาเสาะมาเสาะอย่างมันก็ได้มาห้องแต่มันก็ไปมีกับน้ำเข้าอยู่ในกันหมดไป
เดี๋ยวนี่ไฟให้ได้ลอยเจ๊กอะ
โอ้ยอย่ามองมันนะ
พอหามันยังมาห้องเนี่ยน้ำมันเข้าให้ดูมา ยกมันลอยเนี่ยเนี่ยเลยนะมันลอยไม่อ่ะพ้นละ
สาย
มันมีไม่หรอ
ไม่ไม่ไม่